วันนี้เรามาพบกับ ยี่สิบ ภาพที่น่าประทับใจจากโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่หลายคนไม่อาจลืม สิ่งที่คนไทยจดจำได้เป็นอย่างดีในกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้ก็คือการคว้าเหรียญทองของน้องเทนนิส ในกีฬาเทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม รวมไปถึงเหรียญทองแดงจากน้องแต้วสุดาพรจากมวยสากลสมัครเล่นหญิงรุ่น หกสิบ กิโลกรัม ส่วนสิ่งที่น่าจดจำของชาวโลกก็ยังมีอีกหลายความประทับใจที่เกิดขึ้นมากมายในกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวในครั้งนี้ และวันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านไปชมภาพเหล่านี้กัน ภาพแรกเป็นนักกีฬาเทควันโดจากตองกาผู้ที่กลายเป็นขวัญใจสาวๆทั่วโลกตั้งแต่พิธีเปิดโอลิมปิกนะฮะ โอ้โห กล้ามเป็นมัดๆเลยนะฮะ ภาพที่สองนะครับ เป็นวิวการแข่งขันจักรยานในโอลิมปิกแบบนี้นะฮะ ไม่มีในประเทศอื่นที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับ ภาพที่สามเป็นสภาพมือของนักกีฬายกน้ำหนักหญิงชาวฟิลิปปินส์ผู้สร้างเหรียญทองโอลิมปิกเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นภาพของทอมเดลี่นะครับ นักกีฬากระโดดน้ำของสหราชอาณาจักรผู้พิชิตเหรียญทองนะครับ เขากำลังนั่งถัก knitting อยู่ระหว่าง ที่ดูนักกระโดดน้ำคนอื่นกำลังทำการแข่งขันอยู่นะฮะ ก็เป็นภาพที่น่ารักทีเดียวนะครับ ภาพต่อไปนะครับ ภาพที่ห้านะครับ เป็นนักกีฬากระโดดสูงนะฮะ จากกาตาร์และ จากอิตาลีนะครับ ที่ทำคะแนนได้เท่ากันนะครับ และพวกเขาเลือกที่จะแบ่งปันเหรียญทองกันนะครับ โดยที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นั่นเองนะฮะ ส่วนภาพนี้นะครับ ภาพที่หกนะฮะ เป็นภาพของนักกีฬายิมนาสติกจากอุซเบกิสถานวัย สี่สิบหก ปีนะฮะ ผู้เข้าร่วมโอลิมปิกมาแล้ว แปด สมัยนะฮะ อื้อหือ หน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับ ภาพที่เจ็ดนะครับ เป็นสามสาวนักกีฬาจากจาไมกานะครับ จาไมกานะครับ กวาดเรียบนะฮะ ทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงนะฮะ จากการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรครับ ภาพนี้เป็นภาพที่แปดนะครับ เป็นภาพของดอกเตอร์แอนนานะครับ ที่โด่งดังกันไปทั่วโลกนะครับ สำหรับนักกีฬาจากออสเตรีย ม้ามืดที่เอาชนะเหรียญทองจากการแข่งขันจักรยานแบบโรดเรส ทั้งๆที่เธอนั้นนะฮะ ไม่ใช่นักปั่นจักรยานอาชีพเลยนะฮะ ภาพที่เก้านะครับ เป็นภาพของพี่น้องชาวญี่ปุ่นนะฮะ ที่คว้าเหรียญทองยูโดนะฮะ ถือว่าเป็น พี่น้องคู่แรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เหรียญทองในวันเดียวของ โอลิมปิกนะฮะ ส่วนภาพนี้นะครับ ภาพที่สิบ เป็นภาพของเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีจากญี่ปุ่นนะครับ ที่เอาชนะเหรียญทองสเก็ตบอร์ดประเภทหญิงได้เป็นคนแรกนะฮะ ภาพที่สิบเอ็ด ครับ เป็นภาพของนักกีฬาไตรกีฬาจากเบอร์มิวดานะครับ คว้าเหรียญศาสตร์แรกให้กับประเทศของเธอนะฮะ ภาพที่ สิบสอง ครับ เป็นภาพของนักวิ่งระยะไกลจากเนเธอร์แลนด์นะครับ สะดุดล้มในการแข่งขันวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร รอบคัดเลือก แต่เธอนะฮะกลับมาเข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับหนึ่ง โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆนะฮะ ส่วนภาพนี้นะครับ ภาพที่ สิบสาม เป็นภาพของนักกระโดดไกลชาวกรีซนะฮะ เปิดตัวด้วยท่าเกียร์สองของลูฟี่นะฮะ จากเรื่อง One Piece นะฮะ ภาพที่ สิบสี่ ครับ คนนี้ด้วยนะครับ นักกีฬาทุ่มน้ำหนักจากสหรัฐอเมริกานะครับ เปิดตัวด้วยท่าซูเปอร์นะครับ ของแฟรงกี้จากเรื่อง One Piece เหมือนกันนะครับ สงสัยจะอินมากนะฮะ ส่วนภาพนี้ภาพที่ สิบห้า นะครับ เป็นนักกีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ ฮะ จากสหราชอาณาจักรที่ถูกตัดงบทีมหญิงนะครับ ไปให้ทีมชาย เธอต้องทำงานเสริมเพื่อหาเงินมาแข่งเองนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเธอก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับ เป็นนักกีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ ของสหราชอาณาจักรคนแรกนะครับ ที่ได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ส่วนภาพนี้นะครับ ภาพที่ สิบหก ก็เป็นภาพแห่งช่วงเวลาของความดีใจของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมอเมริกานะครับ ที่สามารถคว้าเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ด้วยการเอาชนะบราซิลถึง สามต่อศูนย์ นะฮะ ภาพที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็นภาพของนักกีฬาชาวอเมริกันนะครับ ที่ชนะเหรียญทองกีฬาทุ่มน้ำหนัก ส่งข้อความมาหาของปู่ของเขานะครับว่า ปู่ครับ เราทำมันได้แล้ว แชมเปี้ยนโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ นะครับ สังเกตที่กระดาษนะครับ ก็เป็นเขียนถึงปู่ของเขานะครับ Grandpa we did this twenty twenty Olympic Champion นะฮะ ภาพที่ สิบแปด นะครับ เป็นภาพท่าเสิร์ฟดูราวกับการร่ายรำนะฮะ ของนักปิงปองสาวชาวญี่ปุ่น ที่พิชิตนักกีฬาปิงปองไทยไปได้นะครับ เธอได้เหรียญทองแดงประเภทหญิงเดี่ยว และได้เหรียญเงินประเภททีมนะฮะ และยังได้เหรียญทองประเภทคู่ผสมด้วย โอ้โห เก่งจริงๆนะฮะ ส่วนภาพนี้นะครับ ภาพที่ สิบเก้า เป็นภาพของเด็กหญิงนักกีฬาสเก็ตบอร์ดวัย สิบสาม ปีชาวบราซิลนะฮะ ที่ได้เหรียญเงิน และนอกจากนั้นนะฮะ เธอยังเป็นนักกีฬาที่มีผู้ติดตามใน Instagram เพิ่มขึ้นนะฮะ ถึง ห้าจุดแปด ล้านคน ซึ่งมากที่สุดเลยนะฮะ และภาพสุดท้ายนะครับ เป็นภาพสาวน้อยนักกระโดดน้ำวัย สิบสี่ ปีจากชาวจีนนะครับ ที่ทำคะแนน Perfect สิบ นะฮะ ถึง สอง ครั้งนะครับ จนได้เหรียญทองนะฮะ จริงๆก็มีภาพเหลือนักกีฬาสาวสวยจากโอลิมปิกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เชื่อว่าทุกคนได้เห็นกันจนตาแฉะไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังจำภาพอะไรที่น่าประทับใจในเหตุการณ์โอลิมปิกครั้งนี้ก็เอามาเล่าสู่ครั้งนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะฮะ ขอบคุณที่มาจากบอแพนด้าด้วยนะครับ